ที่จะเริ่มต้นปีพุทธศักราช2568ข้าพเจ้าขออำนวยพรปีใหม่แก่ท่านทั้งหลายโดยทั่วกันข้าพเจ้ารู้สึกประทับใจที่ท่านทั้งหลายมีน้ำใจไมตรีร่วมกันจัดกิจกรรมและงานฉลองวันเกิดครบหกรอบให้ข้าพเจ้าอย่างงดงามในปี พุทธศักราช2,567ที่ผ่านมางานที่จัดให้นั้นมีมากมายหลายสิ่งหลายส่วนซึ่งแต่ละคนแต่ละฝ่ายต่างดำเนินการในส่วนของตนอย่างเต็มกำลังความสามารถจึงขอขอบใจทุกท่านมาณโอกาสนี้ในปีที่แล้วมีเรื่องน่ายินดี เกิดขึ้นหลายอย่างเรื่องที่ควรแก่การชื่นชมเป็นพิเศษคือความสำเร็จในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกและพาราลิมปิกอันเป็นกีฬานัดสำคัญที่สุดของโลกแต่ก็มีเรื่องที่น่าเป็นห่วงเกิดขึ้นเช่นอุทกภัยซึ่งทำให้ประชาชนหลายจังหวัด ต้องประสบกับความเดือดร้อนข้อนี้น่าจะเป็นเครื่องเตือนใจอย่างสำคัญว่าวิถีชีวิตของคนเรานั้นย่อมมีทั้งความสุขและความทุกข์ผ่านเข้ามาเสมอแต่ถ้าเราทุกคนร่วมแรงร่วมใจกันร่วมทุกข์ร่วมสุขกันตั้งใจปฏิบัติภาระหน้าที่ ของตนอย่างดีที่สุดเท่าที่แต่ละคนจะสามารถกระทําได้แล้วก็จะช่วยให้ผ่านพน้นอุปสรรคปัญหาต่างๆและดําเนินชีวิตได้ด้วยความผาสุขสวัสดีในปีใหม่นี้จึงขอให้ประชาชนชาวไทยตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทดําเนินชีวิตอย่างระมัดระวัง โดยมีสติรู้ตัวและปัญญารู้คิดอยู่ตลอดเวลาผู้ใดมีหน้าที่อย่างใดในบ้านเมืองก็พึงกระทำให้สำเร็จผลเพื่อความเจริญมั่นคงและความสุขร่มเย็นของประชาชนและประเทศชาติกอบด้วยศรัทธาในความดีเชื่อมั่นในสิ่งที่ดีที่ถูกต้อง ย่อมจะก่อให้เกิดความสุขความเจริญที่แท้จริงและยั่งยืนขออนุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือคุ้มครองรักษาทุกท่านให้มีความสุขกายสุขใจปราศจากทุกโศกโรคภัยและประสบแต่สิ่งที่ดีงาม ตลอดศกหน้านี้โดยทั่วกัน